ดิฉันนางสาวประภาพร ทองปากน้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต3พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะที่ดินเป็นทรัพยากรที่สำคัญของคนทุกคนการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้ส่วนที่ดินสาธารณะก็มีกฎหมายกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบให้หน่วยงานต่างๆมีหน้าที่ดูแลรักษาและกฎหมายยังเปิดช่องทางให้ที่ดินสาธารณะบางประเภทสามารถออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสล.ได้การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินให้แก่เอกชนแม้จะทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายแต่ที่ดินที่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้จะต้องไม่อยู่หรือทับซ้อนในที่ดินสาธารณประโยชน์หรือที่ดินที่มีการสงวนห่วงห้ามไว้ตามกฎหมายเช่นที่ป่าที่ภูเขาเกาะเป็นต้นค่ะขอสไลด์ที่2ค่ะ ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันขอพูดถึงความเดือดร้อนของประชาชนอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอศรีสำโรงบางส่วนและอำเภอสวรรคโลกบางส่วนในเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยที่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ค่ะสไลด์ที่3ค่ะเนื่องจากที่ดินดังกล่าวอยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์พาหนะหรือเรียกกันว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์มีจำนวน3แปลงครอบคลุมพื้นที่กว่า5ตำบลคือตำบลกลางดงตำบลทุ่งเสลี่ยมตำบลไทยชนะศึกตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลและตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ซึ่งเป็นเนื้อที่รวมกันกว่า 66,475 ไร่ค่ะสไลด์ที่4ค่ะพื้นที่ที่ฉันกล่าวถึงถูกประกาศโดยนายอำเภอสวรรคโลกเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2471 และยังทับซ้อนกับพื้นที่เขตห่วงห้ามเพื่อประโยชน์ในราชการกรมป่าไม้ตามพระราชกฤษฎีกาปี 2486 มีพื้นที่ประมาณ 330,000 กว่าไร่ค่ะครอบคลุม 3 อำเภอได้แก่อำเภอทุ่งเสลี่ยมกว่า 160,000 ไร่อำเภอศรีสำโรงกว่า 150,000 ไร่อำเภอสวรรคโลกกว่า 10,000 ไร่ การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน จึงเป็นการรับรองสิทธิ์ของประชาชนผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินซึ่งแตกต่างกันไปตามฐานะที่กฎหมายกำหนดเช่นโฉนดที่ดินเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินหนังสือรับรองการทำประโยชน์เป็นหนังสือแสดงสิทธิครอบครองที่ดินการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินให้กับประชาชนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อทั้งภาครัฐและเอกชนเพราะนั่นเป็นการรับรองสิทธิ์ในทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเพื่อความมั่นคงในการทำประโยชน์ในที่ดินส่งผลต่อการเพิ่มผลพวงในด้านเกษตรกรรมที่อยู่อาศัยที่ประกอบธุรกิจการค้าและเป็นการกระจายรายได้สู่ภาคประชาชนซึ่งจะสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้กับการประกอบอาชีพได้และเป็นการป้องกันการบุกรุกที่ดินของรัฐ การเร่งรัดการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนจึงเป็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่รัฐต้องเร่งดำเนินการเพื่อรับรองสิทธิ์ของประชาชนทั้งยังเป็นการป้องกันปัญหาข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับเอกชนหรือเอกชนกับภาครัฐ ปัจจุบันพื้นที่ที่ดิฉันกล่าวถึงเป็นชุมชนสถานที่ราชการที่ทำกินของประชาชนไม่มีสภาพป่าหรือไม่มีสภาพที่ดินสำหรับทุ่งเลี้ยงสัตว์แล้วค่ะที่ดินที่ส่วนราชการครอบครองเป็นนสล.สำหรับที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินที่ของราษฎรมีการออกเอกสารนส3กบางส่วนที่เหลือยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆค่ะเมื่อวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมา ขอโทษค่ะเมื่อวันที่1สิงหาคมปี 2560 ที่ผ่านมาคุณสุวชิตวงศ์เสดิร์ดเป็นตัวแทนราษฎรทำการยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินขอให้ตรวจสอบแนวเขตที่ดินในเขตหวงห้ามดังกล่าวและขอดำเนินการแก้ไขที่ดินที่ทับซ้อนกันตามประกาศอำเภอสวรรคโลกที่กำหนดพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์พาหนะปี 2471 และพระราชกฤษฎีกาเขตหวงห้ามเพื่อประโยชน์ในราชการของกรมป่าไม้ปี 2486 รวมถึงได้ยื่นเรื่องถึงศูนย์บริการร่วมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วท่านประธานคะปัญหาเรื่องคนลุกป่าป่าลุกคนเหมือนไก่กับไข่ที่เรายังหาข้อสรุปไม่ได้พื้นที่ทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงและสวรรคโลกบางส่วนคือภาพสะท้อนของปัญหาเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับรัฐล่วงเลยมายาวนานจนถึงปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้80 ปีแล้วค่ะมีผู้คนชุมชนอาศัยอยู่ค่ะแต่ตอนที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศท่านประธานต้องไม่ลืมนะคะในอดีตการประกาศและนำเสนอข้อมูลข่าวสารของรัฐให้ประชาชนทราบเป็นเรื่องที่ไม่ทั่วถึงและการเดินทางก็ไม่สะดวกเหมือนในยุค 5G แบบทุกวันนี้ชาวบ้านไม่รู้ค่ะว่าที่ดินที่ตนอยู่อาศัยและทำมาหากินมาชั่วชีวิตถูกประกาศเป็นเขตทุ่งเลี้ยงสัตว์และความเป็นจริงปัจจุบันที่ดินเหล่านี้ถูกพัฒนาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของตัวอำเภอแล้วค่ะเมื่อที่ดินไม่ได้รับการปรับฐานข้อมูลและออกเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องกับความเป็นจริงของพื้นที่จึงส่งผลกระทบถึงชาวบ้านในพื้นที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนถูกแจ้งว่าเป็นเขตทุ่งเลี้ยงสัตว์ทั้งที่อาศัยมามากกว่า4ช่วงอายุคนชาวบ้านจึงไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์บางรายมีเอกสารแสดงการครอบครองแต่ไม่สามารถนำที่ดินในส่วนหนึ่งตรงนี้ไปทำเรื่องกู้เงินที่ธนาคารเพราะธนาคารเขาไม่อนุมัติวงเงินจึงทำให้ต่อยอดอาชีพไม่ได้ถ้าเราสามารถผลักดันเอกสารสิทธิ์ได้จะทำให้ประชาชนที่มีที่ดินได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและจะส่งผลให้ที่ดินทั่วประเทศมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นดิฉันจึงเห็นควรให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขปัญหาการออกโฉนดที่ดินเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนและสุดท้ายนี้ดิฉันมีข้อเสนอแนะ5ประการค่ะ 1. พิจารณาศึกษาปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์และปัญหาที่ดินทำกินของราษฎร เพื่อแก้ไขปัญหาการทับซ้อนแนวเขตที่ดินของรัฐให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 2. พิจารณาศึกษาเพื่อจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นธรรม ต้องยกระดับปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนและที่ดินป่าไม้ขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ 3. พิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อเร่งดำเนินมาตรการที่เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของประเทศไทย 4. พิจารณาศึกษาแนวทางบรรเทาทุเลาเยียวยาปัญหาประชาชนที่ยากไร้ที่ถูกดำเนินคดีในระยะสั้น 5. พิจารณาศึกษาแนวทางการเปลี่ยนแปลงระบบบริหารจัดการที่ดินของประเทศไทยในระยะยาวขอบคุณค่ะ